ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับวันนี้ พามาชม แตงร้านนะครับ ปลูกหลุมเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ พรีเมียมนะครับ เป็นหลุมเดิมนะครับครั้งที่สองนะครับ ก็ ช่วงฤดูฝนนะครับก็เชื้อรานะครับเริ่มมาแล้วนะครับ ราน้ำค้างนะครับ ทั้งหนูนะครับได้ปลูกซ่อมนะครับนี่นะครับ อาจจะโต ไม่รู้ว่าจะทันกันหรือเปล่านะครับก็ต้องมา ดูนะครับ ก็มี จุดๆบ้างนะครับ เชื้อราน้ำค้างนะครับก็ต้องสังเกตตรวจมันตรวจดูแปลงนะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะลามเร็วมากนะครับราน้ำค้างนะครับ ครับพาเดินชมนะครับ นี่ครับหลุมเดิมนะครับ นี่ก็จะ เชื้อราเหมือนกันนะครับกินเร็วมากนะครับ ก็ต้องคอยตรวจดูแปลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฉีดยาเชื้อรานะครับเพื่อป้องกันนะครับแล้วก็รักษานะครับ ต้องฉีดบ่อยๆนะครับช่วงหน้าฝน ครับหลุมเดิมก็ไม่ค่อย สม่ำเสมอนะครับ ก็เนื่องด้วยหนูนะครับ กินเมล็ดนะครับ ก็ทำให้ โตไม่เท่ากันนะครับ พาเชิญชมเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นหลุมใหม่นะครับ หลุมใหม่ก็โอเคนะครับหนูไม่ค่อยกินนะครับก็จะเกิด เสมอกันด้วยนะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์โพไซดอนนะครับ เปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วนะครับ เป็นพันธุ์พรีเมียมนะครับ ดูแล้วนะครับก็ไม่ค่อยจะ ทนโรคเท่ากับพรีเมียมนะครับ แต่ก็ต้องมาดูลูกนะครับแต่เห็นดูว่า ลูกนะครับเขาจะเขียวกว่าพรีเมียมนะครับพันธุ์นี้ ครับก็เริ่ม จะมีแขนงออกมาแล้วนะครับ แขนงก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พันธุ์พรีเมียมนะครับอายุประมาณนี้นะครับแขนงเขาจะออกมาเยอะกว่านี้นะครับ จะออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็พันธุ์นี้นะครับ ก็เริ่มแตกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเยอะเท่ากับพรีเมียมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมา ดูแตงช่วง อายุ ประมาณ30-35 วันนะครับ ใกล้จะเก็บเกี่ยวนะนี่ก็จะ เข้า25 วันแล้วนะครับ24-25 วันนะครับแตง ก็ โตไม่เสมอกันเท่าไหร่นะครับ นี่ครับมันก็จะย้อนแสงนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับหลุมเดิมปลูกหลุมเดิมก็ ยังพอไปได้นะครับก็ต้องมาดูครับยังไม่ได้จับยอดเลยครับ เดี๋ยวก็เริ่ม จะมาจับยอดแล้วนะครับ แตงนะครับ นี่ครับใบก็สวยอยู่นะครับเนี่ยหลุมใหม่นะครับใบสวยมากนะครับ หลุมเดิมนะค่อนข้างจะโตเร็วกว่า หลุมใหม่นะเพราะว่าหลุมใหม่นะผมไม่ได้รองพื้นนะครับ ก็คือปลูกเลยนะครับ เชื้อราก็มาเร็วมากนะครับก็ต้องหมั่นตรวจแปลงครับ แล้วก็เก็บหญ้าเก็บแมลงนะครับ มันอาจจะเป็นแหว่งๆบ้างนะครับเพราะว่า หนู มากินเมล็ดนะครับก็ทำให้ เกิดไม่เท่ากันนะครับก็เอามาซ่อมนะครับเพาะใส่ถาดแล้วก็มาซ่อมนะครับอาจจะโตช้าโตเร็วนะครับ นู่นนะครับต้องมารอดู อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็น่าจะ ไปไวนะครับแล้วก็แตงก็จะเสมอกันหมดนะครับอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ก็ยัง ดูยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็ยัง ไม่เสมอกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะมาจับยอดอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ พามาชมแตงนะครับอายุ25วันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ24-25วันนะครับ ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ สวัสดีครับผม